รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะบับเบิ้ลยังแฮปปี้นะคะ วันนี้มาพบกันในรายการมือใหม่วัยเก๋าเก๋าใส่ใจคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นรายการที่ ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับยังแฮปปี้พาทุกท่านไปสำรวจวิธีคิดและชีวิตของวัยเก๋าที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ในการค้นหาศักยภาพของตัวเองจนเจอ และใช้ชีวิตในบั้นปลายได้อย่างแฮปปี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในปี 2564 กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ได้ประกาศว่าสังคมไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ จากจำนวนประชากรที่มีอายุ 60 ปี มากกว่า 20% ของประชากรทั้งหมดของประเทศไทยค่ะ และหนึ่งในผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ก็คือการมีสัดส่วนของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นทำให้ผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน จะต้องทำงานมากขึ้น เพราะต้องรับภาระดูแลผู้สูงอายุในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นค่ะ ทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าขาดความอบอุ่น หรือว่าอาจถูกทอดทิ้งได้นะคะ วันนี้บับเบิ้ลอยากพาทุกคนไปรู้จักกับอาม่ารัตนาและคุณไบรท์เจ้าของร้านข้าวกล่องอาม่า ธุรกิจต่างวัยที่นอกจากจะสร้างรายได้แล้ว ยังเติมเต็มความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ให้อบอวลหอมกรุ่นไม่ต่างจากรสมือของอาม่าที่ออกมาจากเตาเลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่าสองม่าหลานคู่นี้เขามีจุดเริ่มต้นกันยังไง ถึงมาเป็นข้าวกล่องอาม่าที่มียอดขายหลักพันกล่องต่อวันค่ะ
นี่วันวันหนึ่งทำทั้งหมดแบบประมาณสักกี่กล่องครับ
กี่กล่องเหรอ เยอะสุด 9,000 กล่องนะ พอดีหลานชายเขาคิดจะทำอาหาร เขาก็มาชวนให้อาม่าทำทีแรกอาม่าก็ไม่เห็นด้วยนะก็แบบว่าอาหารกล่องเราก็นึกว่าตามห้างมันก็มีเยอะนะแล้วอาหารกล่องมันจะขายดีได้ยังไงนะก็ทีแรกไม่เห็นด้วยเขาก็บอกดีดีอ่ะดีก็ลองดูใหม่ๆวันนึงไม่ถึง100 กล่อง
จริงๆมีแค่ออเดอร์แค่10-20 กล่องครับ แต่ว่าให้อาม่าทำ80 ถึง 100 กล่อง ไม่เพราะว่าถ้าเราบอกอาม่าว่ามีออเดอร์แค่10 20ท่านก็มองว่ามันไม่คุ้มเพราะว่า
อ๋อ
ใช่เราก็ทำแล้วก็ไปส่งใช่ไหมครับห้างมันจะมีรถเข็นของซูเปอร์มาร์เก็ตครับเราก็เอา100กล่องนั้นใส่ไปในรถเข็นแล้วเราก็เข็นขายด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อหมดไหมคะ
<laughs>
ก็ม่าเนี่ยม่าตั้งแต่จำความได้ม่าทำงานมาตลอดนะ
อืม
สมัยเด็กๆพี่น้องหลายคนไง
อืม
ก็ที่บ้านก็จะเป็นสวน
อืม
ก็จะพี่น้องหลายคนพออายุสักจำความได้แม่ให้ไปซื้อข้าวอ่ะ15 บาทนะ
อืม
15 บาทคนเป็นสิบคนเลยนะยังมีตังค์เหลือซื้อขนมกลับบ้านเลยนะ
อืม
เออ ใช้เงินเป็น
แต่ส่วนมากอย่างเราอยู่สวนเงี้ยมะพร้าวก็จะมีเองไงไอ้พวกผักสวนครัวบางทีก็ไม่ต้องซื้อไงแต่สมัยก่อนซื้อก็แค่สลึงเดียว
อ่า
นะเครื่องแกงห่อละสลึงเครื่องแกงต้องมาตำเองนะสมัยก่อน
เออ
มะพร้าวก็ต้องกว่าจะแกงหม้อหนึ่งได้ครึ่งวัน
อ๋อ
มะพร้าวก็ต้องขูดเองเครื่องแกงก็ต้องตำเอง
เออ
ปลาเขาไม่มาทำให้เราต้องมาทำเองก็อยู่บ้านก็ยังมีน้องเยอะไง
เออ
อาม่าจะเป็นคน ผู้หญิงเป็นคนที่สองแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งแล้วนอกนั้นน้องพี่น้อง13
เออ
คน
โอ้
ตั้งแต่จำความได้ก็รู้สึกก็ทำกับข้าวละ เป็นไม่เป็นก็ทำไปเวลาทำอะไรไม่อร่อยแม่เขาเขกหัวนะเขาไม่ตีนะเขกหัวโมโหสุดๆเลยเจ็บ แม่เวลาทำอะไรไม่ถูกใจเขาเขกหัว
เออ
นะเขกหัวไม่พูดไม่อะไรมาถึงปุ๊บ
เคยเค้กหัวลูกน้องไหมคะ
ไม่เคย เดี๋ยวเราโป๊กเข้าไปเดี๋ยวเขาเอามีดสับเรา ก็แบบสูตรก็สมัยเก่าแก่แบบ พ่อแม่ทำให้กินน่ะนะพ่อแม่ทำให้กินแล้วเราก็จำ <laughs> จำแล้วก็ ใส่ใจไงแบบว่าเราจำได้อะไรเงี้ยก็ใหม่ๆก็ต้องชิมก่อนว่ามันรสชาติเป็นไงอะไรเงี้ย เมนูเด็ดส่วนมากอาม่าก็จะทำแกงส้ม จะรสจะจัดจ้านแกงส้มแกงเขียวหวานอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะมีผัดไทยผัดไทยเมื่อก่อนนี้จะขายดีมากผัดไทยอาม่าก็จะเคี่ยวน้ำมะขามไง เดิมทีสมัยก่อนอาม่าก็ขายอาหารอยู่ที่แบงก์กรุงเทพพาณิชการรู้จักไหม BBC อ่ะ
อ่ารู้จักค่ะ
สมัยก่อนอาม่าก็จะขายอยู่ที่แบงก์ขายอยู่บนชั้น7ขายอาหารก็จะมีครบวงจรเหมือนกัน
อืม
ก็ขายจนแบงก์ปิดอ่ะ <laughs> ขายจนแบงก์ปิดก็แบงก์ปิดก็ยังขายอยู่ประมาณสัก2 ปี ก็ขายเช้ากลางวัน แล้วพอเย็นๆนี่ก็เราจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้แต่เราก็เก็บขายทอดนู่นทอดนี่ขึ้นมาขายถึง5 โมงเย็นแล้วพอหลังๆนี่เขาเปลี่ยนผู้บริหาร พอเดิมทีเราขายอย่างสบายๆไงเราขายอิสระสบายๆพอแบงค์เปลี่ยนผู้บริหารปุ๊บเขาก็จะบีบเราให้เจ้านู้นมาขายไอ้นี่เจ้านี้มาขายไอ้นู่นแล้วเราตลอดเวลาเราขายเองมันก็สบายๆใช่ไหมพอหลายเจ้าแล้วเดี๋ยวมันก็มีวุ่นวาย
อ่า
มากก็เลยเลิก
อ๋อ
<laughs> เลิกแล้วก็ มีเพื่อนเขาก็ไปเปิดร้านอาหารเขาก็มาขอให้ไปช่วยนะแต่ก็ ทำอยู่แค่เดือน2 เดือนแล้วก็ไม่ทำก็อยู่บ้านเฉยๆเพื่อนฝูงเยอะก็บางทีใครเขาทำอะไรก็มาขอให้ไปช่วยงานบุญงานอะไรต่ออะไรเงี้ยใครชวนไปไหนก็ไป <laughs> ก็แบบไม่ชอบอยู่เฉยๆอ่ะ อย่างบางทีเขาบวชนาคเขาแต่งอะไรต่ออะไรเงี้ยเอามาขอให้ไปช่วยทำกับข้าวก็ไป <laughs> ไม่เคยอยู่เฉย พอดีหลานชายเขาคิดจะทำอาหาร เขาก็มาชวนให้อาม่าทำทีแรกอาม่าก็ไม่เห็นด้วยนะก็แบบว่าอาหารกล่องเราก็นึกว่าตามห้างมันก็มีเยอะนะบริษัทตามห้างร้านค้าเยอะแยะแล้วอาหารกล่องมันจะขายดีได้ยังไงนะใจนึกอะเราแบบไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้ที่เขาขายออนไลน์อะนะ <laughs> ก็ทีแรกไม่เห็นด้วยเขาก็บอกดีดีอะดีก็ลองดูเริ่มแรกๆคล่องนิดมึงเองแล้วหลังคาก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยหลังคาเป็นผ้าใบสมัยก่อน <laughs> กลัวจะขายไม่ดีกลัวจะขายไม่ดี ใหม่ๆมันก็กว่า จะขายดีเขาก็เหนื่อยเขาก็เก่งนะเขาก็ไปหาลูกค้าเองอะไรอย่างเงี้ยขี่ส่งเองอะไรเองใหม่ๆวันนึงไม่ถึง100 กล่องอะ
เหมือนตอนนั้น เราเห็นโอกาสด้วยครับตอนนั้นเราคือตอนจริงๆแต่ก่อนเนี่ยข้าวกล่องอาม่าเราไม่ได้ขายสัมมนาเป็นหลัก งานประชุมอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเราเห็นโอกาสว่าเราอยู่ในห้างแล้วประชากรในห้างคนขายของในห้างมันเยอะมาก แล้ว เรียกว่าแต่ละคนก็เหมือนทำงานเยอะขึ้นมี OT มีอะไรอย่างเงี้ยครับ อาม่าจะชอบถ้าเกิดมีแบบออเดอร์ใหญ่ๆมาบอกท่านอย่างเงี้ยท่านก็จะบอก
จริงเหรอ
story ว่าออเดอร์นี้เป็นใครมาสั่ง
เออ
เขาสั่งอะไรอะไรเงี้ยท่านก็จะแบบพอท่านแบบรู้พวกนี้ท่านก็แบบจะอยากทำเพราะท่านชอบทำอะไรใหญ่ๆ
เออ <laughs> มีหน้าไปงานบวชบ่อย
ใช่ถ้าออเดอร์น้อยคือไม่ชอบใช่
ชอบเบอร์สี่หม้อเบอร์ 40ขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่มันดูยิ่งใหญ่
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของอาม่าและหลานคู่นี้ ทุกท่านสงสัยเหมือนเบิ้ลไหมคะว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยวัยต่างกันขนาดนี้เขาจะมีหลักในการทำงานร่วมกันอย่างไรจะมีทะเลาะกันบ้างไหมจะมีงอนกันบ้างหรือเปล่าอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะไปชมกันเลยค่ะ
ต่อมาเดินมาถึงก็เข้าเตาเลย <laughs> เข้ามาถึงก็เข้าเตา อยู่หน้าเตาแล้ว แต่เด็กมันก็หั่นของไว้ให้เราเรียบร้อยนะ หั่นบางทีหั่นไม่ถูกใจมากก็บ่น <laughs> ก็เช้าอย่างบางทีอย่าง บางทีมีออเดอร์เช้ามืดอย่างเงี้ยตี 2ตี 3เงี้ยเด็กๆเขาว่าอาม่าไม่ต้องมามาสายๆไม่เรารู้ว่ามีออเดอร์เยอะเราก็ต้องมาตี 3ตี 4ก็มาก็แบบว่ากลัวเด็กมันทำไม่ได้เรื่องไงเราก็ <laughs> กลัวเด็กมันแบบทำไม่เหมือนเราอะนะกลัวกับข้าวมันไม่อร่อยมั่งอะไรมั่ง <laughs> กลัวลูกค้าจะบ่นจะว่า เนี่ยบางที บางวันไม่มาก็ยังถามนะถามบอกมีลูกค้าติมั่งไหมอะไรมั่งไหม <laughs> ก็ไม่เครียดนะไม่เครียดเด็กๆก็ดีอ่ะเด็กๆเนี่ยบ่นเอ็ดเขาก็ไม่โมโหนะบางทีพอม่าอารมณ์ดีนะม่าก็ถามว่าเกลียดอาม่าไหม <laughs> เนี่ยถามนะเนี่ยบางทีอาม่าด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 ่านะบางทีโมโหขึ้นมาบางทีเขาทำอะไรไม่เรียบร้อยนะ <laughs> เนี่ยนี่ถ้าคนหมายมานะยิ่งคนหมายมาบางทีทำงานเงื่อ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 นอะไรอย่างเงี้ยอาม่าก็จะคอยเอ็ด แล้วลูกสาวอาม่าแม่เขาเนี่ย แม่อย่าไปว่าเขาเขายังเด็กใหม่ไม่รู้เรื่อง แล้วบางทีเราก็โมโหอ่ะเราว่าเด็กแล้วแทนที่จะบอกเด็กทำดีๆนะอาม่าจะไม่บ่นไม่ว่านะกลับไปบอกอาม่าแม่อย่าไปว่าเขาเด็กมันยังใหม่ <laughs> ก็พอบางทีหายโมโหแล้วก็ถามเด็กๆว่าเกลียดอาม่าไหมเนี่ยอาม่าด่าด่าบ่นบ่น <laughs> เนี่ยโดนหมดถามดิโดนหมดไม่ว่าหน้าร้านหลังร้านโดนหมดนี่บางทีออกไปหน้าร้านเห็นอะไรไม่เรียบร้อยนะเราก็ชอบบ่นชอบว่าใช่ไหมชอบอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างงุ้น ลูกสาวก็แม่อย่าไปเรื่องของเขาอย่าไปยุ่งเขาปล่อยเขา <laughs> ไอเราแบบคนแก่นะ ก็นิสัยไม่ดีอ่ะบอกตรง <laughs> ชอบบ่นชอบว่า <laughs> เห็นอะไรไม่เรียบร้อยก็ชอบว่าบางทีไปเปิดตู้เย็นตู้เย็นรกแล้วเราก็ว่าละ <laughs> ก็สนุกอ่ะพอกลับไปถึงบ้านนะบางทีก็นึกนะ เออเราเนี่ยไปบ่นไปว่าเขาเดี๋ยว มีดก็อยู่ใกล้ๆตัวเดี๋ยวเขามีดมา <laughs> ใจนึกนะเนี่ยแล้วผู้ชายนะบางทีผู้ชายอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ถูกใจมากก็จะเอ็ดเขาใช่ไหมจะว่าเขาใช่ไหมแหมเขาถือมีดอยู่ใกล้ๆตัวเดี๋ยวเขามาเฉาะเรา <laughs> ใจนึกนะพอกลับไปถึงบ้านแล้วก็นึกอย่างเงี้ยนะ
จริงๆโชคดีด้วยที่อาม่าท่าน เข้าใจหลานเยอะมากๆเหมือนกันครับหลายๆอย่างท่านก็จะ มีวิเหมือนท่านก็จะไม่ได้พูดแบบว่าเหมือนท่านว่าเนาะเด็กนะครับแต่ว่าเวลาท่านคุยกับเราท่านก็ไม่ได้ด่าแบบว่า อะไรอย่างนั้นนะครับท่านก็จะ แต่ว่าด้วยความที่เข้าใจว่าเราไม่มีความรู้ด้านอาหารท่านไม่มีความรู้เรื่อง Facebook ออนไลน์อย่างเงี้ยครับเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเพราะฉะนั้น เวลาเราจะขัดแย้งกันเนี่ยมันจะมี เป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆจะไม่ใช่เรื่องแบบว่า ท่านคงไม่มาบอกว่ายิงแอดต้องมายิงกลุ่ม30 40เพราะท่านก็ไม่รู้จักตรงนี้ เราทอดไข่เจียวยังทอดไม่อร่อยเลยเราจะไปบอกท่านว่าใส่ซีอิ๊วยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เราแค่บอกว่ามันไม่อร่อยแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเหมือนเป็นองค์ความรู้ที่ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นพอเอามารวมกันมันก็คงไม่ได้แบบมันเลยไม่ขัดแย้งกันแบบว่า มากมายแต่ว่า เหมือนเรายกเขาเรียกว่ายกอำนาจให้ท่านเลยเรื่องครัวแบบว่าเราหาคนมาถ้าคนนี้ไม่โอเคเราก็คือตามท่านตลอด
ถ้าปกติถ้าไม่ได้ทำข้าวกล่องอาม่าก็จะอยู่ของอาม่าตะหักไม่ก็บางทีแทบจะเดือนสองเดือนถึงจะเจอหน้ากันทีอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันแต่ตอนเล็กๆเขาก็ไปอยู่กับอาม่านะเขาไปเรียนโรงเรียนเป่งประสิทธิ์อ่ะที่สาทรอ่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกันอ่ะแล้วพอเย็นๆก็จะรับเขาแล้วก็มาอยู่ที่ร้านมาอยู่ที่แบงก์อ่ะอยู่ที่แบงก์ก็ จะอยู่ถึงเย็นแล้วพ่อแม่เขาขายของเขาก็ถึงจะไปรับ ก็อยู่พัก
จริงๆมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นหลักเหมือนกันก็คือจริงๆอาม่าครับจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอาม่าท่านอาจจะอยู่คนเดียวที่เจริญกรุง ผมคุณพ่อคุณแม่จะอยู่ด้วยกันที่คลองเตย ทีนี้ คุณแม่เนี่ยก็กลัวว่าแบบว่าถ้าเกิดอาม่าท่านเป็นอะไรไปเนี่ยท่านอยู่บ้านคนเดียวก็จะแบบว่าไม่มีใครรู้ ทีนี้เราก็เลย มันประจวบเหมาะกันคือเราก็รู้ตอนนั้นเราไม่ได้หวังนะว่าเรามาทำธุรกิจแล้วเราจะได้เงินเดือนเยอะกว่าเงินเดือนที่บริษัทอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบถ้าได้มาทำงานด้วยกันมันก็น่าจะมีความสุขกว่าอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าทำงานอยู่อย่างนี้ก็ได้ใกล้ชิดกับลูกกับหลาน ถ้าไม่ได้ทำงานก็แทบจะ เดือนทั้งเดือนแทบจะไม่ได้เจอกันเลย <laughs> มันก็ดีอ่ะแต่เนี่ยบางทีเราก็เบื่อเบื่อ <laughs> บางทีเราก็เบื่อเบื่ออยากจะพักอยากจะอะไรแบบเอาแก่ป่านนี้ละอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ยังไม่คิดนะก็ยังไม่คิดก็บางทีก็มาอาทิตย์มึงมาทีมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็มา สามีอาม่าเสียไปประมาณ30 ปีแล้ว ตั้งแต่สามีอาม่าเสียไปแล้วม่าก็อยู่บ้านคนเดียวมาตลอดก็แบบ อยู่อย่างสบายสบายจะตื่นสายจะกินเวลาไหนอะไรไม่มีใครมายุ่งใช่ไหมแล้วถ้าไปอยู่กับเขานะเคยไปอยู่กับเขาอยู่ เวลากินเจนะตั้งใจจะไปกินเจที่นู่นเพราะเราอยู่กรุงเทพกินเจบางทีเราก็ไม่กินไม่สะอาดอะนะ ตั้งใจอาจจะไปอยู่เชียงใหม่สัก10 วันไปชวนลูกชายกินเจเอาไปอยู่สัก5 วันรำคาญแล้วอยู่ไม่ได้ละ <laughs> นี่เช้าตื่นมาไอ้เราก็บางทีนอนถ้าไม่ได้ทำอะไรก็จะนอน ดูทีวี9 โมง 10 โมงถึงจะลุกจากที่นอน แล้วก็เรียกอยู่นั่นน่ะให้เราไปกินนู่นกินนี่ เย็นลงบางทีเราก็จะนั่งดูโทรทัศน์นั่งอะไรต่ออะไรมั่ง แม่ไม่ไปอาบน้ำ เดี๋ยวจะหนาวเดี๋ยวจะอย่างงู้นอย่างนี้บอกเป็นไม่ใช่เป็นลูกนะเป็นแม่นะ <laughs> เรียกอยู่นั่นน่ะ เรียกอยู่นั่นน่ะจะทำอะไรเขาก็เรียก จะให้ทำนู่นทำนี่เราก็ไม่ชอบอ่ะนะเราชอบอิสระของเราอ่ะ <laughs> ก็อย่างคนแถวบ้านนะเขามีหลานมีเหลนแล้วนะเขาบอกแหม กูนี่อิจฉาเจ๊เหลือเกินแถวบ้านเขาเรียกเจ๊ถามว่าทำไม เขาก็เรียกเจ๊ลูกก็เรียกเจ๊หลานก็เรียกเจ๊นี่ทุกวันนี้มีเหลนเหลนก็ยังเรียกเจ๊อีก <laughs> เขาบอกไม่แก่ <laughs> ให้เรียกเจ๊อยู่นั่นน่ะ ก็เรียกว่าถ้าเรายังทำไหวนะงานบ้านพยายามทำ นะแล้วลูกหลานเนี่ยอย่าไปบ่นอย่าไปว่าเขาเพราะเด็กรุ่นใหม่ไปว่าไปบ่นเขาไม่ได้ใช่ไหม ลูกหลานมีหลายคนในแถวบ้านอ่ะเขาอย่างเงี้ยเราก็พยายามบอกเขาว่าลูกหลานพยายามว่าได้ก็ว่าว่าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไม่ต้องไปยุ่งเขานะเราก็สอนเขา <laughs> คนแถวบ้าน รุ่นเดียวกันไปแทบหมดแล้ว
อยากจะให้พูดคุย คือ ไม่ได้แบบว่า มันมีการทะเลาะกันอยู่แล้วครับแต่ผมโชคดีด้วยที่อาม่าท่านรับฟัง หลายๆเรื่องแต่ว่าถ้าตอนแรกเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนอยู่แล้วเรามีองค์ความรู้ที่แบบว่าเก่งของแต่ละฝั่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยในเรื่องของ เรื่องพวกนี้ครับเรื่องของการทำงาน ครับเพราะท่านก็จะไม่ยุ่งในสิ่งที่ท่านไม่รู้อยู่แล้ว อยากจะฝากว่าถ้าเกิดอะไรที่ยอมกันได้อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ยอมเพราะว่าเรา เหมือนเรามีครูหรือว่าเรามีสิ่งแวดล้อมที่เรียนรู้มาแตกต่างกันนะครับ ถ้าท่านแนะนำอะไรแล้วเรามองว่าสิ่งแวดล้อมนี้มันที่เราเรียนว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ย มันก็เข้าใจได้เพราะว่าคนสองวัยมันต่างกันมากๆอะไรเงี้ยพอเรามีความรู้เยอะกว่าคุณพ่อคุณแม่ครับ การสั่งสอนของท่านมันก็จะมีคุณค่าน้อยลง เหมือนลองจินตนาการสมัยอาม่าสอนคุณแม่คุณแม่ไม่มี Facebook ไม่มี Google อยากรู้อะไรก็ไม่ถามก็ถามได้แต่อาม่าเพราะฉะนั้นคุณค่าของสองกลุ่มนี้ก็จะแบบรักกันมากเพราะว่าเป็นทั้งแม่เป็นทั้งครู แต่พอเราอ่ะแม่ก็เป็น แม่แต่ว่าครูก็เป็น Google หรือเป็นโรงเรียนหรือเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นความสำคัญของแม่ของอาม่า ก็จะไม่เหมือนสมัยนั้น เพราะฉะนั้น ผม <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ถ้าเป็นไปได้อะไรที่ยอมได้หรือทำให้เขารู้สึกว่า เห็นเขาเป็นครูได้อะมันจะเป็นสิ่งที่ดีอันนี้จริงๆเป็นมุมมองของเราด้วยมองในมุมของลูกนะครับว่าอะไรที่แบบ ทำตามท่านได้ถึงเราจะรู้ว่า Google มันบอกอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอะไรที่มันไม่ได้แบบว่าร้ายแรงฉุกเฉินขนาดนั้นอ่ะ อย่างน้อยมันก็ทำให้ความรู้สึกที่เราศรัทธาท่านหรือความรักท่านมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเรามองท่านเป็นแค่แม่เป็นแค่คนที่แบบดูแลมาตั้งแต่เด็กแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไรแล้วมันก็จะ ทุกๆอย่างหลังจากนี้เวลาเราจะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรมันก็จะ
อย่างคนแก่เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหมเอางานบ้านมีเอาก็ช่วยลูกช่วยหลานหยิบจับนู่นจับนี่อะไรทำได้ก็ทำไม่ต้องมาเกี่ยงว่าแหมฉันแก่แล้วฉันไม่ทำ <laughs> แล้วลูกหลานเนี่ยก็อย่าไปบ่นอย่าไปว่าเขามากใช่ไหม พอไปบ่นไปว่าเขามากๆเขาก็เกลียดใช่ไหมเราก็รู้อะใช่ไหมใครมาจุกจิกกับเราเรายังไม่ชอบเลยใช่ไหม ข้าวกล่องอาม่านะอร่อยสะอาดแล้วก็ขายถูกให้กลับเยอะ ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะมีงานมีการอะไรก็สั่งได้500 กล่อง 1,000 กล่องนะชั่วโมงเดียวเสร็จ <laughs>
คุณผู้ชมคะความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวเริ่มต้นด้วยความเข้าใจกันของสมาชิกภายในครอบครัวเหมือนกับที่อาม่ารัตนากับคุณไบรท์เนี่ยที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกันยอมรับแล้วก็เคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของอีกฝ่ายบ้านไหนที่กำลังชมอยู่เนี่ยบับเบิ้ลอนุญาตให้ลอกการบ้านนะคะนำไปใช้ในครอบครัวตัวเองได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะลองชิมฝีมือของสูตรอาม่ารัตนาเนี่ยนะคะสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook พิมพ์ไปเลยว่าข้าวกล่องอาม่าค่ะ สำหรับวันนี้บับเบิ้ลเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปแอบชิมข้าวกล่องของอาม่าสักหน่อยค่ะตอนหน้ามือใหม่วัยเก๋าเก๋าใส่ใจคุณภาพชีวิตจะพาไปพบกับวัยเก๋าท่านไหนติดตามชมกันให้ได้นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ